สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ ApexLines-GP ทุกท่าน วันนี้เราจะพาไปดูไฮไลท์จากสนาม MotoGP Czech สองพันยี่สิบห้า กันอีกครั้ง จบไหม Marc Marquez ชนะยับ คู่แข่งหายเรียบ เก็บตกการแข่งขัน Czech GP แบบเดือดๆกันครับ Marc Marquez คว้าชัยสนามที่ สิบสอง ของฤดูกาล MotoGP สองพันยี่สิบห้า อย่างเด็ดขาดที่ Czech GP พร้อมทิ้งห่างคะแนนสะสมถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ แต้ม เขากำลังจะปิดจ็อบคว้าแชมป์โลกสมัยที่ เก้า จริงหรือ ฟอร์มแชมป์โลกที่กลับมาเหนือชั้น Marc Marquez นักบิดทีมดูคาติ คว้าชัยใน Czech GP ทำให้ชนะ ห้า สนามหลักติด และสปรินต์อีก สิบเอ็ด ครั้งในฤดูกาลนี้ เขากล่าวหลังจบ race ว่า ตอนนี้ผมนำห่างขนาดนี้ ทางเดียวที่จะไม่เป็นแชมป์คือ ผมทำมันหลุดมือเองเท่านั้น สถานการณ์ตอนนี้นำอันดับ สอง อย่าง Alex Marquez ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ คะแนน ขณะที่เพื่อนร่วมทีมอย่างเปกโกบัญญายาตามถึง หนึ่งร้อยหกสิบแปด คะแนน
วิเคราะห์กลยุทธ์การขี่ของมาเกส เบนซากี้อาพริเลีย ขึ้นนำช่วงต้นเกมอย่างรวดเร็ว เบรกช้าเข้าโค้งเร็ว แต่มาเกสใจเย็น รอจังหวะ เขาแซงคืนในรอบที่ แปด และเร่งหนีด้วยรอบที่เร็วสุด หนึ่ง นาที สามสิบเก้า วินาที ในรอบที่ สิบห้า จบ race ชนะด้วยระยะห่าง หนึ่งจุดเจ็ด วินาที นีล ฮอดสันระบุว่า เป็นช่วงเวลาที่เบนซากี้รู้ว่าเขาไม่มีทางชนะมาเกสได้เลย ความคิดและทัศนคติของมาเกส เขาไม่สนสถิติและไม่เล่นเกมแบบประคอง ขอเพียงได้แชมป์ในสนาม ยืนยันว่าผมจะโจมตีทุกสนาม ถ้ามีโอกาสผมจะบุก ให้เต็มที่ ตอนนี้เขาคือนักบิดดูคาติคนแรกที่ชนะ ห้า สนามหลักติด ชัยชนะครั้งนี้คือครั้งที่ เจ็ดสิบ ของอาชีพ และกำลังเป็นนักบิดที่ประสบความสำเร็จที่สุดอันดับที่ สอง ในประวัติศาสตร์ MotoGP มาดูสถานการณ์ของคู่แข่ง Alex Marquez ชนกับ Joan Mir ไม่สามารถเก็บแต้มได้ใน race นี้ บัญญาย่าได้ pole position แต่ร่วงจากอันดับหนึ่งไปจบที่ สี่ เบนซากี้แม้จะสร้างรอบเร็วที่สุดแต่หมดแรงไล่มาเกสทัน อโคสตา เค ที เอ็ม เก็บโพเดียมอันดับที่ สาม ได้แบบนิ่ง ๆ สรุปและคาดการณ์ครึ่งฤดูกาลหลัง หลังผ่าน สิบสอง สนาม มาเกสเป็นเต็งหนึ่งแบบไร้ข้อกังขา เหลืออีก สิบ สนาม แต่ช่องว่าง หนึ่งร้อยยี่สิบ แต้มคือคำตอบว่า เขากำลังจะปิดเกมแชมป์โลกเร็วที่สุดในรอบหลายปี คำถามคือใครจะหยุดเขาได้ หรือไม่มีใครเลย ประเด็นอุบัติเหตุระหว่าง Alex Marquez กับ Joan Mir ในสนาม Czech GP หนึ่งในจังหวะที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในสนาม Czech GP ไม่ใช่แค่การชนะของ Marc Marquez เท่านั้น แต่เป็นการพลาดของน้องชายเขา Alex Marquez ที่พุ่งเข้าใส่ Joan Mir จนทำให้นักบิดทีม เอช อาร์ ซี ต้องออกจากการแข่งขันตั้งแต่ต้น race อะไรเกิดขึ้นในโค้ง สิบสอง Alex Marquez ออกสตาร์ทในอันดับที่ แปด พยายามไล่ขึ้นมาในช่วงต้น race ในรอบที่ สอง ของการแข่งขัน บริเวณโค้งชิเคนสุดท้ายของสนามเบอร์โน เขาขยับเข้า line in หวังประเมินจังหวะแซงในรอบถัดไป แต่พลาด เขาขี่ลึกเกินไป เสียการควบคุมด้านหน้าและไปเกี่ยวล้อของเมีย จนนักบิด เอช อาร์ ซี ล้มลื่นออกไปที่กรวด คำชี้แจงจากอเล็กซ์ มาเกส เมื่อคุณทำผิดพลาด คุณต้องยอมรับทุกอย่าง ผมแค่พยายามคำนวณการเคลื่อนไหวสำหรับรอบถัดไป แต่ดันเบรกลึกเกินจนเสียส่วนหน้าไป และทำให้เขาล้ม ผมเสียใจกับเขาและทีมของเขาจริง ๆ คำพูดนี้สะท้อนถึงความรับผิดชอบของอเล็กซ์ แต่ก็แสดงให้เห็นว่าเป็นความผิดพลาดจากการพยายามวางแผนการแซงอย่างซับซ้อน ฝั่งของ Joan Mir ผู้เสียหาย Joan Mir เล่าว่า เขารู้สึกว่ามีการแตะหลายครั้งจากด้านหลังในรอบนั้น ก่อนที่จะโดนชนจริงจังในโค้งชิเคน ผมรู้ว่าอเล็กซ์อยู่ข้างหลัง แต่รู้สึกเหมือนโดนชนจากด้านหลัง สี่ถึงห้า ครั้ง แล้วสุดท้ายในชิเคนรถของเขาก็ชนผมโดยตรง ผมล้มไปในกรวด นั่นคือทั้งหมดที่เกิดขึ้น ผมพูดได้แค่ว่าผมรู้สึกยังไง แต่ไม่ได้รู้ว่าจริง ๆ แล้วเกิดอะไรขึ้น สุดท้ายจบด้วยคำขอโทษแค่ครั้งเดียว และนั่นคือความจริงทั้งหมด น้ำเสียงของเมียเต็มไปด้วยความผิดหวัง และเหตุการณ์นี้น่าจะกระทบกับความมั่นใจของเขาไม่น้อย เพราะนี่คือการออกจากการแข่งขัน ครั้งที่ แปด จาก สิบสอง สนามแรกของฤดูกาล ผลกระทบต่อการลุ้นแชมป์ Alex Marquez ยังอยู่อันดับ สอง ในตารางแชมเปี้ยนชิพ แต่โดนพี่ชายมาร์คมาเกสทิ้งห่างถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ แต้ม คะแนนของเขานำเพกโกบัญญาย่าเพียง สี่สิบแปด แต้ม ซึ่งหมายถึงความผิดพลาดแบบนี้อาจทำให้ตำแหน่งรองแชมป์หลุดมือได้ การล้มครั้งนี้ของเมียไม่ใช่แค่เหตุการณ์ธรรมดา แต่มันเปิดเผยให้เห็นถึงความเสี่ยงของการคำนวณผิดเพียงเสี้ยววินาทีในระดับ MotoGP ที่ทุกจุดเบรกคือเดิมพันชีวิตและแต้มแชมป์ แล้วคุณล่ะ คิดว่าอเล็กซ์ควรโดนลงโทษไหม หรือแค่ขอโทษก็พอแล้ว คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยครับ ถ้าคุณไม่อยากพลาดวิเคราะห์จากทุกมุมของ MotoGP อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่อง ApexLines-GP แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ